สวัสดีครับ ผมเสรีหล่อกันภัยเลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทย ร่วมกับรายการ Living Life หรือชีวิตเปี่ยมล้น ในวันนี้จะนำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันกับพี่น้องจากพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 12 ถึง 19 ครับ
1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 12 ถึง 19
ถ้าเราประกาศว่าพระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว ทำไมบางคนในพวกท่านจึงพูดว่าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มี ถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มี พระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา การประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์ และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วย และคนก็จะเห็นว่าเราเป็นพยานเท็จในเรื่องพระเจ้า เพราะเราเป็นพยานว่าพระองค์ทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้ว พระคริสต์ก็ไม่ได้เป็นขึ้นมา เพราะว่าถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมา พระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังคงอยู่ในบาปของตน และถ้าอย่างนั้น คนทั้งหลายที่ล่วงหลับในพระคริสต์ก็พินาศไปด้วย ถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เพียงแค่ในชีวิตนี้ เราก็เป็นพวกน่าเวทนาที่สุดของคนทั้งหมด
วันนี้เรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 12 ถึง 19 เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วที่พูดถึงการที่อาจารย์เปาโลใช้ เหตุผลหลายอย่างเพื่อจะอธิบายให้กับคริสเตียนที่อยู่ที่ เมืองโครินธ์ได้เข้าใจถึงการเป็นขึ้นมาจากความตาย ในช่วงนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยมีความสำคัญกับความเชื่อของคริสเตียนอย่างไร อาจารย์เปาโล ก็ได้ เริ่มต้นความคิดบอกว่าถ้า เราประกาศพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งทำให้เป็นขึ้นจากความตายแล้ว ทำไมบางคนจึงบอกว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีนะครับ จริงๆแล้วการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ปรากฏปกติในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าเราคงมีประสบการณ์ในชีวิตจริงที่มีคนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก คนที่เราเคยใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องจากโลกนี้ไปบางคนก็ จากไปโดยไม่ทันรู้ตัว บางคนก็อาจจะเจ็บป่วย แล้วก็หลายครั้งก็ต้องรอคอย แล้วก็จากโลกนี้ไป แต่เราก็ แม้ทั้งเวลาผ่านไปนานเราก็ยังไม่พบเห็นคนที่เรารู้จักเนี่ยเป็นขึ้นมาจากความตายก็เป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่อาจจะ ไม่คิดว่าจะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายเพราะหลายคนที่จากโลกนี้ไปก็ตายและตายจากเราไปเลยนะแต่สำหรับอาจารย์เปาโลท่านได้พูดถึงสิ่งที่สำคัญ ได้พูดว่าถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีพระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ถ้าเรา ถือว่าสิ่งที่เราพบในชีวิตประจำวันนั้นมันไม่มีเราก็อาจจะบอกว่าโอ้ถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งที่เคย ได้ยินมาก็ไม่น่า จะมีด้วยในเมื่อเราไม่เคยเห็นคน ที่เรารู้จักเนี่ยเป็นขึ้นแบบความตาย แต่อาจารย์เปาโลก็ยังนับ ที่สิ่งที่สำคัญบอกถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำเป็นขึ้นมาการประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วย บอกว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยความเชื่อของเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าอะไรถ้าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนแล้วพระองค์ก็ถูกฝังไว้อุโมงค์แล้วก็ไม่มีการเป็นขึ้นมาจากความตายเลยก็แสดงว่าการช่วยเหลือของพระองค์เนี่ยช่วยเหลือได้เฉพาะคนที่อยู่ในอดีตแล้วก็คนในสมัยเราหรือสมัยต่อไปเนี่ยก็จะไม่รับความช่วยเหลืออะไรจากพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายและในนี้ยังบอกต่อไปว่า และคนที่จะเห็นว่าเราเป็นพยานเท็จในเรื่องพระเจ้าเพราะเราเป็นพยานว่าพระองค์ทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาแล้วแต่ถ้าคนตายไม่ถูกทำเป็นขึ้นมาแล้วพระคริสต์ก็ไม่ได้เป็นขึ้นมา ก็คืออาจารย์เปาโล ได้ยืนยันมาตลอดไม่เพียงอาจารย์เปาโลคนเดียวความจริงสาวกที่อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ใหม่ก็ได้ประกาศเรื่องนี้เรื่องเดียวกันก็คือว่าพระคริสต์ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3หลังจากที่พระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์3วันแล้วก็ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายจริงๆสิ่งที่อาจารย์พูดก็เป็นการพูดเหลวไหลหรือเป็นการพูดโกหกนั่นเองฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องยึดถือเพราะว่าเมื่อเรารับพระกิตติคุณเนี่ยเราก็รับทั้งชุดหรือรับเป็นแพ็กเกจไม่ใช่รับบางส่วนไม่รับบางส่วนอาจารย์เปาโลประกาศ เรื่องราวของพระคริสต์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ แล้วก็ ในนี้อาจารย์เปาโลพูดต่อเพราะว่าถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาพระคริสต์ก็ไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาและถ้าพระคริสต์ไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ประโยชน์ท่านก็ยังคงอยู่ในบาปของตนอันนี้สำคัญมากถ้าพระคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยก็แสดงว่าพระองค์ทำได้อย่างเดียวคือตายแทนเรา และไม่ให้ตายแทนเราที่ยืนอยู่ปัจจุบันแต่ตายแทนคนที่อยู่ก่อนสมัยพระเยซูคริสต์เกิดก็เพราะว่าพระองค์มาลบล้างบาปแต่ว่าพระองค์ก็พ่ายแพ้ ต่อบาปเพราะว่าค่าจ้างความบาปคือความตาย พระองค์ได้ไถ่บาปด้วยตายแทนแต่พระองค์ไม่มีอำนาจเหนือความตายจนกว่าพระองค์ได้เป็นขึ้นมาความตายเพราะฉะนั้นการเป็นขึ้นมาความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยมีผลต่อเราทั้งหลายที่จะสามารถเอาชนะความผิดบาปได้ด้วยนะฮะ และถ้าอย่างนั้นคนทั้งหลายที่ล่วงหลับไปในพระคริสต์พินาศไปด้วยถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เพียงแค่ในชีวิตนี้เราก็เป็นพวกน่าเวทนาที่สุดของคนทั้งหมดก็ อาจารย์เปาโลพูดว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยเราก็มีชีวิตอยู่แค่ไปวันๆเท่านั้นเองเราไม่ได้มีความหวังอะไรสำหรับอนาคตเลยเพราะว่าการตายเป็นการ ไถ่บาปในอดีตแต่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันแต่ถ้าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว อำนาจของบาปนะไม่สามารถมาทำอะไรกับเราได้เพราะว่าความบาปเนี่ย ได้ถูกให้ หมดไปแล้วก็การเป็นขึ้นมาความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นการยืนยันว่าพระองค์นั้นมีชัยชนะต่อความตายอำนาจของความตายเหล็กในของความตายก็หมดไป ผลของความบาปคือความตายนั่นนะไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะว่าเราได้รับการอภัยและมันอาจจะมาคุกคามเราได้เป็นครั้งคราวแต่มันไม่สามารถเอาชนะเราได้เนื่องจากพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเราทั้งหลายที่มีชีวิตในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์อยู่ในเราเนี่ยก็ทำให้เรามีอำนาจในการที่จะปฏิเสธความบาป มีอำนาจในการที่จะไม่ต้องตกอยู่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไปเพราะว่าฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์ได้ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความบาปงั้นหลักการ ทั่วๆไป ที่พูดถึงสถิติการที่คนเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยไม่ให้เราเห็นหรืออาจจะมีไม่กี่ครั้งที่เราเคยได้ยินเรื่องว่าบางคน ฟื้นขึ้นมาขณะที่กำลังอยู่ในโลงศพก็ตามนะแต่คนเหล่านั้นเมื่อฟื้นขึ้นมาเขาก็ตายแต่สิ่งที่แน่ชัดที่ปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็คือว่าพระเยซูคริสต์ ได้เป็นขึ้นมาจากความตายถึงแม้ว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นหนึ่งในกี่พันล้านก็ตามแต่นี่เป็นความจริงที่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์แล้วก็โอกาสที่น้อย ที่จะเป็นอย่างนั้นได้ เราก็ยังสามารถมั่นใจได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ ปรากฏให้คนจำนวนมากได้เห็นและการปรากฏของพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ได้มีการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้ในพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถมีความเชื่อได้อย่างแน่นอนว่าการเป็นขึ้นมาความตายนั้นมีและคนหนึ่งที่ได้เป็นขึ้นมาความตายและได้มีประจักษ์พยานที่บันทึกไว้อย่างชัดเจนนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความมั่นใจ มีความหวังใจในความรอดอย่างครบถ้วนบริบูรณ์เพราะพระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วครับ